สรุปไปเซ็นสัญญา มัดจำมาแล้วนะครับ ที่ของเรา สวัสดีครับผมเอมมี่ป่ะเที่ยวเหอะนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะว่าจะไปทำธุระที่จังหวัดนครนายกนะครับ และด้วยธุระเนี้ยที่เราไปอ่ะเราก็เคยอาศัยด้วยกันว่าเราจะไปถ่ายรูปกันนะครับถ่ายรูปก็คือ แฟนสาวของผมคุณนายเดือนป่ะเที่ยวเหอะนะครับนี่
สวัสดีค่ะ มีแฟนคลับด้วยเอมมี่
<laughs> ขับดีๆนะจ๊ะ
สุด ยอด ยอด
โอเคครับแล้วติดตามกันนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกคือตอนแรกอ่ะเราก็ ลังเลอยู่เอ๊ะจะไปดีไม่ไปดีแต่เจอท้องฟ้าเข้าไปครับ โหทนไม่ไหว โอเคครับ สิ่งที่เรา มาทำธุระก็คือเรา ก็อายุเยอะกันแล้วนะครับช่วงนี้ก็คือก็เลยจะหาซื้อที่ดินจะอยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิตนะครับ สิ่งที่เราเล็งไว้ก็ หลายจังหวัดนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็มาดูกันก่อนใกล้ๆนะครับ ซึ่งไม่ห่างจากกรุงเทพมาก ก็คือนครนายกนะครับที่เราเลือกไว้ ที่นี่เขาเรียกว่า เขาเพิ่มนะครับ ก็สวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะแพนไปให้ดูนะครับ นี่นะครับอยู่ข้างหลังผม โอเคครับธุระก็เหมือนจะเสร็จ
เรียบร้อยเนาะ โอเคอยู่
ไม่รู้ไม่มั่นใจ
<laughs>
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราบอกว่าธุระวันนี้อีกอย่างนึงคือการมาถ่ายรูปนะครับนี่เราเจอวิวเราเห็นมาตั้งแต่เราดูแล้วใน
ใช่แล้ว
Facebook นะครับว่าวิว มันเป็นยังไงแล้วก็จะมาถ่ายรูปกันนะครับวิวนี้
นี่
สวยงามนะครับ ที่ไม่ได้ใส่แมสกันนี่คือเราอยู่โล่งๆเลยนะครับไม่มีใคร
นี่ แค่สองคนนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปสักครู่ครับ ถ่ายรูปสวยๆกัน สรุปไปเซ็นสัญญา มัดจำมาแล้วนะครับ ที่ของเรา ไม่รู้เจอคาถาอะไร แต่ดูครับนี่ผมหลงรักต้นไม้เนี่ยแหละครับ ที่มันทำให้ผมตัดสินใจ ว่าจะเอาตรงนี้ แล้วคุณนายเดือนก็ไม่งอแงด้วยครับ
สวยค่ะ ดูสิ นี่นี่นี่
อืม
แล้วดูวิวฝั่งนู้น ว้าว พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
ขึ้นฝั่งโน้นแล้วตกหลังบ้านครับ
ฝั่งนู้นแล้วตกหลังบ้านเลยจ้า พอเห็นต้นไม้ปุ๊บไม่ลังเลที่จะซื้อเลยค่ะ
อืม
ต้นไม้เยอะ
มาอีกแล้วนก นกมาร้องเรียกอีกแล้ว
สงสัยเจอนกเรียกเข้าไปไง เสียเงินเลย นี่ของเราแปลงนี้ พี่เอ็ม ตรงนี้ของพี่เขานะ
อืม
นู่นของเรา ต้องได้ตรงนี้อีกอันหนึ่งอะเนาะ
อืม
ไม่เอาตรงเนี้ยของพี่เขา เนี่ยถ้าได้อีกสองร้อยตรงเนี้ย เนอะเนี่ยนะเขตนี้ไปถึงเขตนี้
อืม ขออีกสักสองร้อย
อีกสักสองร้อยตรวนะคะ
มันจะ perfect มากเลย
ใช่แจ่มเลยค่ะ
สงสัยจะเสียตังค์เพิ่ม
นี่ แล้วโครงการของเราคือ
ดูดิ
บ้านต้นไม้ตรงนี้นะครับ
นี่นี่นี่จินตนาการมาแล้ว
บ้านต้นไม้นะครับ ตรงนี้ที่ของเราจะมีบ้านต้นไม้
นี่ ทำบ้านต้นไม้แล้ว แล้วเขาขึ้นเป็นแบบสี่ต้นให้เราเลยอ่ะเนี่ย
นี่ สี่ต้นพอดี
ดูเลยครับ ขึ้นเป็นสี่ต้นพอดีเลย นี่ นี่สร้างบ้านต้นไม้เลยเบาๆให้คนมาถ่ายรูปเล่น หรือก็ถ่ายเอง โอ้โห ไม่อยากจะนึกภาพ ขึ้นบ้านต้นไม้ปั๊บ เห็นวิว ปุ๊บ อื้อหือ ไม่ได้กูดเลย หรือจะเอาไปข้างหลังเป็นน้ำไปดูกันดีกว่า
อ่าเดินดูกัน
แต่ผมว่า หลังก็ได้นะ แต่ข้างหน้าเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
ถ้าเกิดซื้อข้างหลังด้วยจะเป็นผืนสุดท้ายเลยค่ะ ผืนเดียวกัน ไร่หนึ่งพอดี นี่นกร้องเพียบเลย ธรรมชาติสุด
ร้องอยู่สองตัวนี่แหละ <laughs> ตั้งแต่มารอบแรกอะ
ๆ ลองเรียกแขก นี่ตรงนี้ วิวคลองนะครับ
เนี่ยมีน้ำด้านหลัง ก็คลองก็กว้างอยู่นะ
ก็กว้างอะเนาะพูดถึงอะเนาะ เท่ากับก็จะเป็นแปลงสุดท้ายนะถ้าเอาตรงนี้ด้วย
นี่นี่คือมองจากแปลงสุดท้ายไป ชอบตรงไอ้ต้นไม้นี่แหละ มีดูเป็นป่าป่า